สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับก็อ่าเป็นวันเสาร์นะครับ สิบสี่ ตุลาคมนะวันนี้ฟุตบอล รายการสำคัญก็ยังคงเป็นเกมทีมชาตินะเพราะว่าตอนนี้ก็มีอยู่หลายรายการที่น่าสนใจนะครับ หลักๆที่หยิบมาก็จะเป็นในส่วนของยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับวันนี้เตะกันอีกก็ประมาณ แปด คู่นะครับ ก็วันนี้สองคู่ที่คัดมาฝากกันครับไปดูที่คู่แรกก่อนก็ จะเป็นชาติยักษ์ใหญ่อย่างอิตาลีนะครับจะเปิดบ้านเจอกับทีมสมันน้อยอย่างมอลตานะครับ สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับก็ อิตาลีเป็น อันดับที่สองนะครับของกลุ่ม C นะครับมีเจ็ดคะแนนเท่ากับยูเครน แล้วก็ มาซิโดเนียนะครับ ตามหลังอังกฤษจ่าฝูงอยู่หกแต้มแต่ว่าอิตาลีแข่งน้อยกว่าชาวบ้านอยู่หนึ่งเกมนะครับ ถ้าเกมนี้ชนะได้ก็จะตามหลังอังกฤษเป็นสามคะแนนก็ถือว่าโอกาส ที่ดีมาแล้วเพราะว่าวันนี้เจอกับทีมที่ เป็นทีมรองบอลนะครับเป็นทีมที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในทีมที่อ่อนที่สุดในยุโรปอย่างมอลตานะครับซึ่งสถานการณ์ก็ตามสภาพนะครับตอนนี้ห้านัด แพ้ทุกเกมยังไม่มีแต้มแล้วก็เสียไปถึงสิบเอ็ดประตูนะครับ การพบกัน ในช่วงที่ผ่านมานะครับของสองทีมนี้ก็ต้องบอกว่าอิตาลี เหนือกว่านะครับชนะมาติดต่อกันรัวๆเลยนะครับการเจอกันตลอดช่วงที่ผ่านมา เจ็ดนัดแปดนัดเนี่ย อิตาลีชนะทุกเกม และ ยิงขาดเกือบทุกนัดด้วยเหมือนกันนะครับผม วันนี้ผมมองว่าอิตาลีก็ยังเหนือกว่านะครับด้วยความที่อ่าเป็นทีมเป็นทีมใหญ่แล้วก็นักเตะ ชื่อเสียงคุณภาพเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ วันนี้อาจจะขาดพวกเคียซ่าขาดซาคามาก้าขาดอิโบมิเล่แต่ว่า ตัวหลักๆแล้วก็ตัวหน้าใหม่ๆเนี่ยก็ถือว่าทดแทนกันได้แล้วก็วางผลได้อย่างดีเลยนะครับ วันนี้ ราคาจะแพ้นะครับกับการเปิดมาอยู่ที่ สามจุดสองห้า แต่ผมคิดว่าอิตาลีชุดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะ จากทีมที่มีดีแต่เกมรับตอนนี้กลายเป็นทีมที่สามารถ วางผลได้กับเรื่องของเกมรุกนะครับผมก็เลยคิดว่าเกมนี้เนี่ยอิตาลี อาจจะตอบแพ้ไปนิดนึงแต่ก็ยังน่าเชียร์ที่เจ้าบ้านอยู่ดีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูกันที่ฟุตบอลคู่ระหว่างสโลวีเนียกับฟินแลนด์นะครับ สองคู่นี้อยู่ในกลุ่ม H นะครับซึ่งตอนนี้ ทางฝั่งของสโลวีเนียเป็นจ่าฝูงนะครับ สิบสามคะแนนเท่ากับเดนมาร์ก ส่วนฟินแลนด์อยู่อันดับสามนะครับ มี สิบสองแต้มเท่ากับคาซัคแล้วก็ตามหลังสโลวีเนียอยู่แค่แต้มเดียวก็ถือว่า กลุ่มนี้ลุ้นกันสนุกเลยนะในช่วงสี่ทีมด้านบนของตารางนะครับเพราะว่า ตอนนี้เหลืออีกสี่เกมซึ่งโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ สโลวีเนียเดนมาร์กฟินแลนด์คาซัคแต้มห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับ วันนี้ก็น่าจะสู้กันสนุกนะเพราะว่าเป็นสองทีมที่ผลงานค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็เรื่องของชื่อชั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สูสีกันนะครับ การพบกันเมื่อ ช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับในช่วงหลังก็ เป็นทางฝั่งของ เจ้าบ้านนะครับ ทีมที่เป็นเจ้าบ้านมักจะเป็นฝ่าย ชนะได้ตลอดสามนัดที่ผ่านมานะครับ วันนี้สโลวีเนียเล่นในบ้านอาจจะได้เปรียบแต่ผมคิดว่าฟินแลนด์ชั่วโมงนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เป็นเกมที่แข็งแกร่งเกมรับดีเกมสวนกลับค่อนข้างเยี่ยมเหมือนกันนักเตะอาจจะไม่ได้ดังแต่ว่าเล่นด้วยกันเป็นทีมมากๆทีมเวิร์กดีมากๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่าโอกาสเสมอเปิดกว้างนะครับ ราคาเปิดมาให้สโลวีเนียต่อ ศูนย์จุดห้า ผมยังกัดฟันเชียร์ที่ ฟินแลนด์ดีกว่าเชื่อว่าอย่างน้อยน่าจะไม่แพ้ในวันนี้นะครับ สรุป สองคู่ในวันนี้นะครับก็ให้ มองไปที่อิตาลีครับ กับเงื่อนไขต้องยิงสี่ประตูแล้วก็อีกคู่หนึ่งผมคิดว่าฟินแลนด์สู้ได้ น่าจะไม่แพ้สโลวีเนียนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ